สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Verse ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถสปอร์ตรถไฟฟ้าหรือแม้แต่รถอเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการผจญภัยแบบเต็มขั้น วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในตำนานที่ถูกปลุกขึ้นมาใหม่กับ Toyota Land Cruiser FJ รุ่นปี 2026 รถ SUV ที่ยังคงรักษาความแข็งแกร่ง ความทนทานและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน แต่ถูกยกระดับด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ที่เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น Toyota Land Cruiser FJ 2026 ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นคลาสสิกในอดีตที่หลายคนยังคงจดจำความทรงจำอันแข็งแกร่ง แต่ในรุ่นใหม่นี้ถูกผสานเข้ากับเส้นสายที่ทันสมัยและรายละเอียดที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างสูงและออกแบบในทรงกลมคล้ายรุ่นดั้งเดิมเพื่อรักษาเอกลักษณ์ กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมถูกเสริมด้วยกรอบสีดำด้านที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมุมเงยสูง เพื่อเพิ่มความสามารถในการลุยทางออฟโรดอย่างแท้จริง ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่ดุดันและมีมิติชัดเจน บ่งบอกถึงพละกำลังและความแข็งแรง เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่รองรับล้ออัลลอย 20 นิ้วพร้อมยางแบบออฟโรดเต็มรูปแบบ หลังคายังคงเอกลักษณ์2โทนที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล FJ โดยเฉพาะสีหลังคาขาวตัดกับสีตัวถังหลักที่ทำให้รถดูสะดุดตา เส้นสายด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED แนวนอนที่ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ชัดเจน กันชนหลังออกแบบเพื่อรองรับการใช้งานจริง ทั้งตะขอเกี่ยวและตำแหน่งสำหรับยางอะไหล่ด้านหลังที่ยังคงสไตล์ดั้งเดิม เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Toyota Land Cruiser FJ 2026 มอบบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความทนทานและความทันสมัย แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบในสไตล์แนวตั้ง มีหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับระบบ Toyota Smart Connect ใหม่ล่าสุดพร้อมรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทางแบบ 3D Navigation ใช้งานได้แม้ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ทนต่อการใช้งานหนักและสภาพอากาศรุนแรง แต่ยังคงมอบความสบายในทุกการเดินทาง ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารสามารถเลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อความสบายที่ทั่วถึง เบาะด้านหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 ทำให้สามารถปรับพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามการใช้งาน ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการเดินทางท่องเที่ยว การบรรทุกสัมภาระหรือการลุยทางไกล ในด้านสมรรถนะ Toyota Land Cruiser FJ 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 275 แรงม้าและแรงบิดกว่า 430 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันใจ รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time 4WD ที่เสริมด้วยระบบ Multi Terrain Select ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะทรายหรือหินขรุขระระบบ Crawl Control ช่วยให้รถสามารถเคลื่อนตัวอย่างมั่นคงบนเส้นทางออฟโรดที่ยากลำบากโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเบรกเอง ช่วงล่างของ Toyota Land Cruiser FJ 2026 ใช้ระบบกันสะเทือนอิสระด้านหน้าและแบบสี่ลิงก์ด้านหลังพร้อมคอยล์สปริงที่ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อความนุ่มนวลและความแข็งแรงในเวลาเดียวกัน โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุเหล็กกล้าแบบใหม่ที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาลง ส่งผลให้มีความทนทานต่อการบิดตัวสูงและช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีกว่าเดิม ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Land Cruiser FJ 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตาพร้อมสัญญาณเตือน และระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ภายในยังมีระบบตรวจวัดความเหนื่อยล้าของผู้ขับที่สามารถประเมินพฤติกรรมการขับและเตือนเมื่อผู้ขับมีอาการอ่อนล้าเกินไป อีกทั้งยังมาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ โตโยต้ายังเตรียมเวอร์ชันไฮบริดสำหรับ Land Cruiser FJ 2026 โดยใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า 330 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมีความลื่นไหล พร้อมยังประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ในภาพรวม Toyota Land Cruiser FJ 2026 เป็นรถ SUV ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่รักการผจญภัย แต่ไม่ละทิ้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มันคือการผสมผสานระหว่างความเป็นตำนานและนวัตกรรมใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการลุยไปในเส้นทางที่ท้าทาย นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Land Cruiser FJ 2026 จาก Auto Verse ถ้าคุณชอบการรีวิวรถยนต์เชิงลึกและอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา ขอบคุณที่รับชมครับ